กับข้าวอยู่ในตลาดอยู่แล้ว
ใช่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  ด้วยตอนแรกกันนะเดี๋ยวมันมันมีฟอร์มตลอดชาร์ตนะผมขอเรียนรู้ด้วยขอขอดูชาร์ตได้ไหมขอดูว่า อ่าโอเค วันเริ่มแอดมิทคือวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะ
ถ่ายข้างหลังกันดีแล้วค่ะ ถ่ายรูปข้างหลังดีแล้ว
เดี๋ยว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 น้องเรียนเพิ่งเขียนมันมาใหม่นะเนี่ย
ยัง
สมัยตอนบัตรสองพันเก้าของผมถูกไหมก็จะเป็น polyhilar infiltration ใช่ไหมครับ
ก็เสร็จ ลาม
ใช่ไหม
ติ้ว
อ่า
ดีหนูไปเข้าห้องน้ำเสร็จ
นะประเด็นขอขอขอนะ เรายังมีลูกหลานของเราที่ลำบากเยอะเดี๋ยวเราต้องการพัดลมงานนั้นนะเราช่วยทุกคนอยู่แล้วแต่เราช่วยกันนาทีนี้ทุกไม่มีใครรวยต่างๆไม่มีใครอยากติดนะประเด็นก็เชิญชวนนะเชิญชวนว่าเนี่ยท่านผู้ว่าท่านสจผู้ปกครอง อะไรต่างๆปั๊บเนี่ยนะเราก็นะอยากได้พัดลมนะพัดลมนะกับผมอยู่ไหน อ่าโอเคนะโอเคนะก็นะในนามของโรงพยาบาลอ่า ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับผมนายแพทย์สวัสดิ์กาญจนะนะฮะอาจารย์ อาทิตย์นะฮะแล้วก็ทีมพิมลหัวหน้านะแล้วก็พี่ พี่อ้อมนะแล้วก็ทีมพยาบาลทุกคนนะครับเราก็ แสดงความยินดีกับคุณป้านะ การติดเชื้อเนี่ยนะฮะเราเข้าใจนะครับว่าโรคเนี่ยนะมันมาจากอากาศนะฮะ แล้วก็เราก็ต้องถือว่าโชคดีนะครับนะโชคดีนะก็คือ ได้มีการดูแลของทีมแพทย์อะไรต่างๆนะแล้ววันนี้เนี่ยก็ญาติก็เข้าใจนะครับนะ ก็คือเดี๋ยวคุณป้ากลับไปก็ต้องปฏิบัติตัวนะครับใส่แมสใส่อะไรเรียบร้อยสักสองอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเพิ่งออกไปไหนก่อนอะไรก่อนนะแต่ตอนนี้เนี่ยเรายืนยันนะครับนะขณะนี้เนี่ยผลผลเป็นไงท่านอาจารย์
ไม่พบเชื้อแล้ว
ไม่พบเชื้อแล้วตอนวันไม่เป็นคุณป้ามีผลบุญด้วยนะ คุณป้าก็โชคดีนะนาทีนี้นะเราก็ได้ รอดนะได้ออกมานะแล้วก็ได้ มอบดอกไม้ให้คุณป้านะครับคุณป้าจะมีอะไรกล่าวอะไรสักนิดไหมฮะ ที่ไหนเชิญเชิญครับ
ครับ
คุณป้ากล่าวอะไรตรงนี้
ครับผม
ค่ะ
กล่าวให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคุณป้ากล่าวอะไรตรงนี้
ครับ
คุณป้าประทับใจที่โรงพยาบาลชุมพรค่ะทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลทุกคนค่ะ ให้ให้ความอำนวยอำนวยความสะดวกแล้วก็สนใจดูแลดีมาก จนทำให้ จิตใจคุณป้าเข้มแข็งต่อสู้ให้ผ่านโรคนี้ไปได้ค่ะ ขอบคุณ
โอเคนะ
ท่านท่านใดที่ว่าจะบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลนะคะที่มีจิตศรัทธา ตอนนี้โรงพยาบาลก็ขาด ของที่ใช้เยอะแยะเช่นพัดลม หรือว่าที่วัด วัดคิว
ออกซิเจนโอ้ออกซิเจนอ่า
ออกซิเจนเหรอคะเอาจะไปถูกนั่นแล้วออกซิเจน ถ้าใครช่วยกรุณามีน้ำใจหน่อยก็ช่วยได้ค่ะแต่วันนี้
เออคุณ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 ป้าจำชื่อผอได้ไหม นายแพทย์สวัสดิ์กาญจนะนี่คุณหมอที่รักษาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อาทิตย์นะโอเคนะคุณคุณน้อยนะพี่เรือนแล้วก็หัวหน้าตึก
คุณหมอคนหล่อ ค่ะ
พี่พี่อ้อมนะโอเคนะแพทย์สจนะท่านรองผู้ว่าท่านสาธิตท่านสมพรนะแล้วก็ทีมงานนะ
ค่ะ
ก็พร้อมและยินดีนะที่จะดูแลชาวชุมพรนะตามนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสจนะครับแล้วก็เราก็ขอความร่วมมือนะครับท่านมาตอนนี้อาจจะมีความไม่สะดวกบ้างอะไรบ้างนะแต่นาทีนี้เชื้อโรคเนี่ยเราไม่สามารถ ปกป้องได้หมดทุกคนแล้ววันนี้เราก็ต้องช่วยกันนะเดี๋ยวยาววันนี้ก็เราได้มีการฉีดวัคซีนนะฮะได้การฉีดวัคซีนนะครับก็เพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะ ก็ยังไงก็ จำชื่อ
ใจดีมากดีใจแต่ว่าไม่อยากมาแล้ว
เออ โอ้ดีดีใจนะเข้าใจนะ โอเค
ในขณะนี้มีผู้ป่วยจำนวนมากขึ้น เรายังรับมือไหวไหมครับ
ก็คืออย่างที่รู้นะครับตามมาตรการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายแพทย์สจเนี่ยนะ โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ต้องเป็นโรงพยาบาลหลักในเขตเมืองนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเรามีโรงพยาบาลอื่นซึ่งทำเหมือนเราเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านนายแพทย์สจนะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหลังสวนโรงพยาบาลท่าพระโรงพยาบาลปากน้ำโรงพยาบาลสวีเนี่ยทุกโรงเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะจากตัวยอดที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะ โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์เองเนี่ยซึ่งในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่เนี่ยต้องมีการปรับตัวตามนโยบายของจังหวัดนะเป้าหมายของเราก็คือหนึ่งชาวชุมพรต้องปลอดภัย อันที่สองเจ้าหน้าที่บุคลากรต้องไม่มีการติดเชื้อนะฮะอันที่สามก็คือเรื่องของต้องไม่มีผู้ป่วยเสียชีวิตเลยนะวันนี้เรามีทีมแพทย์นะคุณหมออาทิตย์นะ
ครับ
ทีมของพี่อ้ำหัวหน้าหน่วยไอซีนะพี่อรุณมนนะพี่ปุ๊กแล้วก็น้อยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทีมงานหมอทั้งหมดเนี่ยก็ช่วยกันนะ นะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กนกรัตน์นะอาจารย์ฉัตรชัยเลย
ครับ
เป้าหมายของเราไม่ว่าทรัพยากรจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องเอาให้อยู่ครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ